สวัสดีครับพบกับผมโบ้รถเก๋งมือสองนะครับวันนี้วันที่31นะครับ31พฤษภาคมกับเวลา อาจจะมาค่ำไปหน่อยนะครับเวลาเกือบ1 ทุ่มแล้วนะครับแต่ว่าโคราชตอนนี้ยังไม่มืดเลยนะครับ มาชมกันเลยนะครับลูกค้าก่อนที่จะมืดนะ รถคันนี้ผมเพิ่งขับมาจากจังหวัดเลยนะมาจากจังหวัดเลยเมื่อคืนถึงโคราช3 ทุ่มเอ้ย4 ทุ่มกว่าๆนะครับผมระยะทางจากโคราชบ้านผมไปก็330กว่าโลนะครับผมเติมน้ำมัน 1,000 บาทตอนนี้ยังเหลือนะครับผมลูกค้าแล้วก็วันนี้ทั้งวันเลยผมจัดการปรับปรุงแก้ไขให้เรื่องช่วงล่างนะครับผมเวลาวิ่งแล้วมันหอนมันดังมันเป็นกับลูกปืนซ้ายขวานะครับตอนนี้ผมจัดการเปลี่ยนให้ลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ล้างอัดฉีดเพิ่งเสร็จนะครับผมก็เลยด่วนๆรีบๆเลยนะครับมาเปิดคลิปมารีวิวให้กับลูกค้า ของโบ้รถเก๋งมือสองได้ชมกันนะครับมาเลยครับลูกค้าครับรถคันนี้ผมบอกได้เลยนะว่าสวยมากๆรถสวยมาอีกแล้วนะครับผมมาอีกแล้วนะครับตัวนี้เป็นปี 99 เลยนะปี 1999 เลยนะครับผมปีสูงมากๆเลยเป็นตัวท็อปนะครับผมท็อปสุดของรุ่นเลยนะครับผมเกียร์ออโต้นะครับเครื่องยนต์ 3S 2.0 นะครับผมเป็น airbag คู่ซ้ายขวาเลยนะครับถุงลมนิรภัยซ้ายขวาเลยนะครับผมแล้วก็เครื่องยนต์ 3S 2.0 ไม่เคยติดแก๊สนะครับผมลูกค้ารถไม่เคยติดแก๊สนะครับผมไม่เคยเฉี่ยวไม่เคยชนได้เป็นรถบ้านเดิมๆเลยครับผมลูกค้าวันนี้อาจจะพูดเร็วไปหน่อยผมกลัวมันค่ำก่อนนะครับกลัวมันค่ำก่อนเลยรีบถ่ายคลิปรีบจบคลิปนะครับผมให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับผม สวยงามมากๆครับลูกค้าครับเรื่องของสีจะมีตำหนิตรงนี้มาดูกันตรงนี้ครับแค่นี้เองนะครับ หลังคามุมด้านหลังมันด้านนิดเดียวนะครับผมนอกนั้นก็สวยงามมากๆเลยครับผมลูกค้าสวยงามมากๆเลยหาสวยกว่านี้ไม่มีแล้วนะครับผมลูกค้าหาสวยกว่านี้ไม่มีแล้วนะครับผมยางดีทั้ง4ล้อเลยสามารถใช้งานกันได้อีกยาวๆเลยครับยางนะครับสภาพดีนะครับผมยางปี19นะครับสภาพดียี่ห้อมิชลินทั้ง4ล้อเลยนะครับผมลูกค้าครับชมเลยครับผมเรื่องของสีเงาวับเลยนะครับผมจะมีแค่หลังคามุมหลังนะครับผมที่มันซีดมันด้านนะครับผมตามอายุการใช้งานเท่านั้นเองนะฮะ นี่ครับผม สวยงามจับใจเลยนะครับ พอทำรายละเอียดเสร็จทุกอย่างเนี่ยผมรีบมาถ่ายคลิปให้กับลูกค้าได้ชมกันเลยนะครับผมเนี่ยครับผมสวยงามมากๆเลยลูกค้าครับใครที่ได้ไปนะครับผมไม่มีคำว่าผิดหวังนะสำหรับเรื่องราคานะครับผมราคาสุทธิผมจะแจ้งไว้ในชื่อเรื่องอีกทีหนึ่งนะครับผมลูกค้าครับ เนี่ยครับ รีบๆกันเลยนะครับผมรถสวยอยู่ไม่นานแน่นอนนะครับผมลูกค้า รถสวยอยู่ไม่นานกันอย่างแน่นอนผมมั่นใจนะครับผม มั่นใจนะครับลูกค้าได้โปรดเชื่อใจผมโบ้นะครับผมโบ้รถเก๋งมือสองไม่เคยทำให้ลูกค้าผิดหวังนะครับผม ตรงไหนที่ไม่ดีเนี่ยผมจัดการปรับปรุงแก้ไขให้อย่างแน่นอนนะครับผมลูกค้าครับ นี่ครับชมรอบนอกกันให้อิ่มจุใจเลยนะครับก่อนที่จะเข้าไปชมภายในนี่ขาวจั๊วเลยนะครับผม ขาวจั๊วเลยสะอาดมากๆเลยนะครับผมสะอาดมากๆเลยทีเดียวนะครับผม นี่ครับ ให้ลูกค้าได้ดูใกล้ๆเลยครับตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะท็อปสุดของรุ่นเลยนะครับผมไม่เคยเฉี่ยวไม่เคยชนย้ำกันอีกสักหนึ่งรอบนะครับไม่เคยติดแก๊สเลยนะครับผมรถไม่เคยติดแก๊สคันนี้เอกสารครบโอนพรบภาษีขาดเดือนนะครับขาดยังไม่ถึงปีนะครับผมราคาสุทธิผมจะแจ้งไว้ในชื่อเรื่องนะครับผมแล้วก็ถ้าหากลูกค้า จะนำไปต่อภาษีเองก็ได้นะครับเดี๋ยวราคาเราค่อยมาลดหย่อนกันนะครับส่วนเรื่องราคาสุทธิผมเหมือนเดิมนะครับสไตล์โบรถเก๋งมือสองจะแจ้งไว้ในชื่อเรื่องพร้อมกับเบอร์โทรพร้อมกับรายละเอียดนะครับผมโอเคเรามาชมภายในครับลูกค้าครับ ลูกค้าครับโอ้โหสวยงามมากๆเลยครับกระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบทั้ง4บานเลยนะครับผม ระบบแอร์เย็นเจี๊ยบเย็นฉ่ำเย็นจนหนาวนะครับผมเย็นจนหนาวกันเลยทีเดียวนะครับผมลูกค้าครับดูครับดูความเดิมครับ Toyota Corona Exsior นะครับผมปี 99 นะครับปีสูงมากๆเลยสภาพดีมากนะครับ ขอย้ำว่าสภาพดีมากๆครับข้างในเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่เดิมแท้จากโรงงานนะครับผมสวยงามขาวจั๊วะแบบนี้เลยนะครับผมไม่ฉีกไม่ขาดนะครับผมต่อไปเรามาชมภายในฝั่งซ้ายกันครับลูกค้าครับ เป็นไงครับลูกค้าครับสวยงามมากๆเลยใครที่ได้ไปนะครับผมใครที่ได้ไปครอบครองนะครับผมลูกค้าผมขอแสดงความยินดีดีใจล่วงหน้าด้วยนะครับผม โอ้ครับ ดูครับดูครับขาวจั๊วะเลยแบบนี้เลยนะ ขาวจั๊วะเลยนะครับผมเรื่องช่วงล่างผมแก้ไขปรับปรุงให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงนะครับสิ่งไหนที่โบทำนะครับโบจะบอกตรงๆนะครับสิ่งไหนที่ผมไม่ทำผมก็จะบอกว่ามาแบบนี้แบบเดิมๆอะไรประมาณนี้นะครับลูกค้าเดิมจะ รู้ดีนะครับผมสไตล์ของโบรถเก๋งมือสองนะครับผมไม่มีการโมเมเอานะครับผม จุดไหนตรงไหนที่ผมมาแก้มาขายให้เนี่ยผมจะชี้แจงจะบอก ให้ลูกค้าได้ทราบกันเลยนะครับผมโอเคนะครับ นี่ครับไล่มาดูเลยครับกันชนนะครับสวยงามนะครับไฟหน้าสว่างไสวแตรดังนะครับผม ตัวนี้ได้แอร์แบ็กคู่ด้วยนะครับผมแอร์แบ็กคู่ซ้ายขวากันเลยทีเดียวนะครับผมท็อปสุดของรุ่นเลยนะครับผม ลูกค้าคุ้มแน่นอนนะครับคุ้มแน่นอนกับราคาที่ผมจะลงไปนะครับผมรีบๆเลยนะครับผมเบอร์โทรเบอร์เดิมครับ 0855754369 นะครับแล้วก็เบอร์สำรองอีกเบอร์หนึ่งครับ 0830005440 นะครับมาดูฝั่งขวาด้านหลังครับลูกค้าดูครับขาวจั๊วะแบบนี้เลยแบบเดียวกันเลยนะครับเบาะขาวจั๊วะขาวมากๆเลยนะครับสะอาดมากๆเลยเจ้าของเดิมดูแลดีมากๆเลยครับผมลูกค้าครับ ดูครับเพดาน สะอาดมากๆเลยนะ นี่ครับผม มาดูฝั่งคนขับกันบ้างนะครับต่อไปดูฝั่งคนขับกันบ้างกุญแจผมจะมีกุญแจแบบนี้ให้2ดอกนะครับผม เดี๋ยวตอนที่ลูกค้ามารับรถผมจะให้สำรองไปอีกดอกหนึ่งนะครับผมไม่เก็บไว้นะ ซื้อรถแถมกุญแจให้2ดอกเลยนะครับผมโอเคโอเคมาชมข้างในฝั่งคนขับกันครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันเนาะมีลูกค้าขอชมด้านหลังด้วยแล้วก็ฝากระโปรงไปชมด้านหลังกันครับลูกค้าครับ ก่อนที่จะมืดนะก่อนที่จะมืดตอนนี้ก็ เวลาเหลืออีก8นาทีก็จะ1ทุ่มตรงนะครับสำหรับโคราชตอนนี้ก็ยังสว่างอยู่นะครับนี่ครับผมลูกค้าครับ โอเคมา มาครับมาครับก่อนที่จะมืดครับลูกค้าครับโอ้โหดูค้าดูครับดูครับผมฝากระโปรงด้านหลังครับสวยงามเดิมๆแบบนี้นะครับผมรถไม่เคยติดแก๊สนะครับผม กำลังดีมากๆเลยผมขับจากจังหวัดเลยนะครับผมขึ้นเขานก ฮูกหรือนกอะไรนกเขาหรือนกฮูกอะไรประมาณนี้ครับขึ้นเขาสบายมากเลยนะครับสบายมากๆเลยไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงครับลูกค้าครับกำลังวังชาเขาดีมากๆนะครับแล้วก็อัตราการสิ้นเปลืองนี่ประหยัดมากๆเลยนะครับนี่ครับ สวยงามเดี๋ยวผมลื้อให้ดูเลยนะครับนี่ครับล้อแม็กล้อแม็กอ๋อไม่ใช่ล้ออะไรเดี๋ยวดูดิ ล้ออะไรมันจะเป็นล้อแม็กหรือเปล่าผมก็ยังไม่เช็คนะ เป็นล้อแม็กด้วยครับผมลูกค้า ยางอะไรเป็นล้อแม็กด้วยนะครับเนี่ยครับบ่งบอกถึงความเดิมๆนะครับผมบ่งบอกถึงว่ารถเดิมๆนะครับ ถ้าลูกค้าไปซื้อที่อื่นเนี่ย บาง ขอยกตัวอย่างบางรายนะพ่อค้าบางรายเนี่ยล้ออะไรไม่มีนะถึงแม้มีบางทีก็เป็นล้อกระทะอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่ามีราคานะถ้าผมไปถอดขายเนี่ยผมก็ได้ตังค์เกือบพันเลยนะครับผมแต่ผมไม่ทำนะผมมีแต่จะจัดหาเพิ่มเติมให้นะครับผมลูกค้าดูแม่แรงใหม่เอี่ยมนะครับพร้อมกับเครื่องมือถุงเครื่องมือครบกันเลยลูกค้าไป ลำดับต่อไปเราปิดฝาท้ายกันนะครับแล้วก็ไปชมห้องเครื่องกันนะ ลูกค้าครับโอ้โหสวยงามมากๆเลย วันนี้ต้องขออภัยผมพูดเร็วนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าเดี๋ยวกลัวมันค่ำเนาะ กลัวค่ำนะครับ ลูกค้าคงฟังทันเนาะ ต้องขออภัยด้วยนะครับผมวันนี้พูดเร็วจริงๆอ่ะ มาชมห้องเครื่องกันครับลูกค้าครับ โอ้โหผมดีใจเหลือเกินดีใจเสียเหลือเกินนะครับผมสำหรับท่านใดที่จะได้ไปครอบครองนะครับผมมาครับมาครับ one two three โอ้โหมาแล้วครับผมลูกค้า ฝากระโปรงเดิมนะครับ ขาวจั๊วะนะครับผมเป็นไงครับ ขาวจั๊วะเลยสะอาดมากๆเลยนะครับผมล้างอาฉีดล้างห้องเครื่องให้นะครับผม ฉีดช่วงลงช่วงล่างครบนะครับผมนี่ครับ ดูกันก่อนที่จะได้สตาร์ทเครื่องฟังเสียงนะครับนี่ครับรถเดิมๆนะสติกเกอร์ยังอยู่หมายเลขยังอยู่ครบนะครับผม รถเดิมแน่นอนนะครับผม เครื่องดีแบตดีนะครับตื่นเช้ามาสตาร์ททีเดียวติดง่ายนะครับผมโอเคลำดับต่อไปเราไปสตาร์ทเครื่องกันครับลูกค้าครับ โอ้โห สวยงามสวยงามสวยงามมาครับมาครับ มาครับลูกค้าครับ มาสตาร์ทเครื่องกันครับ ดูครับ one two three เนี่ยโอ้โหสตาร์ทติดง่ายนะครับผมสตาร์ทติดง่ายๆนะครับ แอร์เย็นเจี๊ยบ <laughs> โอเค แอร์เย็นเจี๊ยบเย็นฉ่ำนะครับผม ตัวนี้วิ่งอยู่ที่ลูกค้าดูเองเลยอ่ะดูครับ 267,881 กิโลเมตรนะครับผมโอ้โหเครื่องดีมากๆเลยวิ่งน้อยด้วยนะฮะ ดูครับ ดูครับลูกค้าดูน้ำมันครับ ลูกค้าดูน้ำมันครับผม น้ำมัน 1,000 บาทนะ น้ำมัน 1,000 บาทตอนนี้เหลือเท่านี้นะลูกค้าครับเป็นไปได้ยังไงครับผมระยะทาง300กว่าโลนะครับผม300กว่าโลนะครับผม มา อ๋อ ไม่ใช่ น้ำมันเหลือประมาณ ครึ่งของอีกล็อกหนึ่งนะ ครึ่งของอีกล็อกหนึ่งลูกค้าเห็นไหม ลงมาครึ่งของอีกล็อกหนึ่งแล้วก็ผมไปเติมเพิ่มอีก500อ๋อลืมไปนะครับเพราะว่าวันนี้วิ่งเข้าไปทำธุระที่ตัวเมืองโคราชด้วยนะครับผมผมอยู่ห่างจากตัวเมืองก็ราวๆสัก10 โลนะครับ โอเคมาชมมาฟังเสียงเครื่องกันครับ มาฟังเสียงเครื่องกันโอ้โหเสียงเครื่องเงียบๆครับสไตล์ผู้ดีเลยสไตล์ผู้นำเลยนะครับผมซื้อใหม่ลูกค้าครับตกเกือบเป็นล้านนะครับผม ถ้าราคาผ่อนนี้ตกเป็นล้านเลยนะครับผมมา โอ้ เครื่องดีไม่ไอไม่ควันนะครับผม เครื่องดีแน่นอนนะครับผมลูกค้าอาจจะมองไม่เห็นเนาะมันมืดไปนิดนึงนะครับผม แต่ผมรับประกันนะครับผมว่าเครื่องดีมากเครื่องดีมากช่วงล่างดีมากเดี๋ยวผมเปิดไฟดูนะครับ ไฟหน้าสว่างไสวนะครับผมแอร์เย็นเจี๊ยบโอ้โห แอร์เย็นเจี๊ยบเย็นฉ่ำเลยนะครับ กุญแจมีให้2ดอกนะครับผม มาเดี๋ยวผมให้ลูกค้าฟังเสียงเครื่องนะ ผมจะเงียบเสียงของผมเองนะครับผม โอเคครับ ขออนุญาตปิดฝากระโปรงลงนิดนึงนะครับ เนี่ยครับผมลูกค้าดูไฟหน้าครับสว่างสวยมากๆเลยครับ ดูแสงสว่างส่องไกลเลยนะนู่นเลยถึงนู่นเลยเห็นไหมครับ นะครับเห็นไหม นะครับผมนู่นเลยความส่อง แสงส่องสว่างส่องได้ไกลนะครับผมโอเคเลยนะครับผมไฟหน้าไฟเลี้ยวไฟท้ายไฟถอยอะไรติดครบหมดนะครับผมโอเคเดี๋ยวก่อนจบคลิปขออนุญาตพาลูกค้าชมรอบนอกอีกหนึ่งรอบนะเพื่อเป็นการตัดสินใจนะครับผมลูกค้าดูครับดูครับ สวยไหมครับผมถามใจลูกค้าดูนะครับผมถามใจลูกค้าดูเลยนะครับ เครื่องดีช่วงล่างดีมากๆนะครับ เครื่องดีช่วงล่างดีมากๆเลยนะครับเอาไปใช้งานกันได้เลยนะครับผมเอาไปใช้งานกันได้เลยเอกสารครบโอนพรบภาษี ตอนนี้ขาดอยู่ขาดเขาเรียกว่าขาดเดือนนะครับยังไม่ถึงปีนะครับลูกค้าสามารถนำไปต่อได้พร้อมตอนที่ตอนโอนได้เลยนะครับผมนี่ครับ ระบบไฟติดหมด โอเค ครับลูกค้าครับผมต้องขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วก็จะได้อัพคลิปลงในช่อง YouTube ของโบรถเก๋งมือสองนะเพื่อที่จะให้ลูกค้าเข้ามารับชมกันนะครับวันนี้ยังไงก็ต้องขอกราบขอบพระคุณลูกค้าทั้งลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ด้วยนะครับผมที่ เสียสละเวลามีค่าของทุกท่านนะครับเข้ามาชม การรีวิว Toyota Corona Exsior นะครับผมปี 99 เครื่องยนต์ 3S 2.0 นะครับ เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับผมโอเค เดี๋ยวก่อนจบคลิปผมขอ พาไปชมอีกคันหนึ่งนะคันที่ผมรีวิวไว้ประมาณวันพฤหัสที่แล้วลูกค้าจากจังหวัดสกลนครมัดจำไว้แล้วก็ได้คุยกันแล้วว่าจะมาถึงโคราชในวันพรุ่งนี้นะครับเดินทางจากสกลนครราวๆสัก6 ทุ่มของคืนวันที่31มาสว่างที่โคราชวันที่1นะครับผมขอให้คุณพี่โชคดีนะขอให้คุณพี่โชคดีเดินทางมาหาผมปลอดภัยนะครับขอให้คุณแม่ย่าโมนะครับปกปักคุ้มครองพี่นะครับผมขอบคุณมากๆเลยที่ไว้ใจผมนะครับผมโอเคมาชมกัน นี่เลยนี่เลยลูกค้าครับเป็นไงครับคันนี้แหละคันนี้แหละที่ผมลงไว้ประมาณสักอาทิตย์ที่แล้วนะครับผมนี่เลยเดี๋ยวลูกค้าก็จะมารับนะครับผมประมาณ มารับพรุ่งนี้แล้วแหละไม่มีประมาณแล้วนะครับผมมารับพรุ่งนี้เช้านะครับผมโอเคนี่เลยนะครับผม สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมโอ้โห แล้วก็คันนี้ยังโสดนะยังโสดนะขอให้ลูกค้าได้ดู คันนี้บ้างนะครับ <laughs> ได้ดูกันอีกสักรอบนึงเนาะ มาชมรถโสดนะครับรถโสดยังไม่มีเจ้าของนะลูกค้าอยากเป็นเจ้าของนะโทรมาเลย 0855754369 0855754369 นะครับอยู่จังหวัดไหนตำบลไหนอำเภอไหนถ้าไม่สะดวกมาโบบริการจัดส่งให้ลูกค้าได้ถึงหน้าบ้านครับโอเคครับวันนี้ผมโบนะครับต้องขอกราบลาลูกค้าที่น่ารักไปก่อนนะครับขอบคุณและสวัสดีนะครับบ๊ายบายครับ